เริ่มได้
สวัสดีเจ้า เจ้าสุกัญญา เจริญพร โรงเรียนชาวนาไทยบ้านป่าสักน้อย นโยบายของโรงเรียนชาวนาบ้านป่าสักน้อยก็คือ เน้นในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งโรงเรียนชาวนาไทยบ้านป่าสักน้อยได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เจ้า ก็ก่อนที่จะเริ่มเรื่องของโรงเรียนชาวนาเจ้าเป็นคณะอนุกรรมการพื้นที่ชุ่มน้ำระดับจังหวัด ซึ่งเป็นโครงการพื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติเป็นระดับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลก เน้นในเรื่องสิ่งแวดล้อม เช่น การลดเลิกละการใช้สารพิษสารเคมีที่บ่ฮื้อไหลลงทะเลสาบเจียงแสนหนองบกกาย ก็ได้ทำทุกวิถีทางแต่การลดเลิกละการใช้สารพิษสารเคมีก็ยังมีอยู่ ก็เลยคิดว่า อ่า เขาจะแยกจะใดที่ให้ชาวบ้านลดในเรื่องการใช้สารพิษสารเคมี ก็คิดว่าควรจะเอาเริ่มที่คน ถ้าคนเข้าใจในในเรื่อง อ่า การทำการใช้ ก็คิดว่าจะได้เข้าสู่กระบวนการที่เร็วขึ้น ก็เลยเปิดโรงเรียนชาวนาเป็นตัวขับเคลื่อนให้ชาวบ้านมาเรียนรู้และก็ได้นำไปปฏิบัติ ก็คือทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ในโรงเรียนชาวนาไทยบ้านป่าสักน้อยนี่ก็คือต้องมาเรียนรู้ในเรื่องการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยฮอร์โมนไข่และก็ยูเรียน้ำ แล้วก็ลดในเรื่องการบะเผาเจ้า ก็ซึ่งเป็นมลภาวะ จากหั้นมาโรงเรียนชาวนาก็ได้เน้นในเรื่องสุขภาพก็คือการใช้ อ่า ฮอร์โมนน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพ เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้น แล้วก็เน้นในเรื่องเกษตรอินทรีย์อาหารปลอดภัย อ่า จากวันนั้นมาก็การนำไปใช้ก็ได้ประโยชน์ที่จากผลผลิตมากขึ้นก็มีคนสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้จากตอนนั้นมาก็คิดว่าเข้ามาถูกทางแล้ว ก็คือได้ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้ด้านสุขภาพ ที่เฮานี่จะมีเคสใหญ่ๆอยู่สองเคสในเรื่องการดำเนินการมาทั้งหมดตั้งแต่ปีสี่เก้าเนาะ ก็จะมีคุณชาลิสาหมื่นวิวก็คือแกเป็นโรค เอ่อภูมิแพ้พุ่มพวงเนาะ ก็จากมาหันมาแกก็จะมากิน อ่า น้ำผึ้งเพื่อสุขภาพไปเรื่อยๆ ก็เลือดแกก็เริ่มดีขึ้นนะเจ้า ก็ล่าสุดนี้มาเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอบอกว่า เอ่อ คุณเป็นคนปกติแล้ว แกก็ดีใจอะค่ะ ดีใจมากๆ เอ่อ หลังจากที่แกได้กินยาหมอมา น้ำหนักแกก็บ่ขึ้นนะเจ้า น้ำหนักแกบ่ขึ้นก็เนื่องจากว่ากินยาแล้วก็ไปติดตีลำไส้เนาะ แกก็เลยให้แกมาล้างลำไส้ อ่าสามรอบอะเจ้าตอนนี้น้ำหนักแกขึ้นอยู่ประมาณห้ากิโล ก็สุขภาพโดยรวมก็คือดีมาก และมีแหมเคสหนึ่งก็คือคุณบุญมาเนาะที่ติดเชื้อจากสามี เอ่อแกก็เขาก็ให้แกกินอ่าฮอร์โมนน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพหรือฮอร์โมนไข่ อ่าบวกอ่าในเรื่องการไอ้ลมควัน ยาฉุนนะเจ้า จากนั้นมาไอ้ ซี ดี โฟร์ แกก็จะขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายมาหมอก็ต้องจำหน่ายแกจื่อแกออกจากอ่าบัญชีหลักของโรงพยาบาล แต่แกก็ยังมีผลกระทบในเรื่อง สามีเสีย ตอนนี้แกก็ยังได้กินเงินเดือนของผลกระทบจากสามี เป็นสองเคสใหญ่ๆที่หมู่เฮาภาคภูมิใจ และก็ที่สำคัญก็คือ เอ่อนักเรียนทุกท่านนะก็ที่เข้ามาเรียนที่นี่ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เช่น การทำผักอินทรีย์กิน เพื่อสุขภาพของตัวเองเหลือกินก็เอาไปขายอะเจ้า และจากนั้นมาก็พยายามช่วยเหลือตัวเก่าทุกอย่างเนาะที่เขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือการทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้ายาสีฟันแชมพูสบู่อย่างต่างๆ จากที่นี่มาก็คือสรุปได้เลยว่าการที่เขาบ่ได้เข้าห้าง ก็ที่เขาทำใจนะก็ก็เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ ก็คือการบาบาได้ไปซื้อของนอกบ้านเขาก็จะลดการใช้จ่ายเพราะเขาจะไปซื้อของอย่างเดียวเนี่ย มันก็มีสิ่งล่อใจเยอะเนาะจากวันนั้นถึงวันนี้ ทุกคนก็พึงพอใจในการที่มาเรียนโรงเรียนชาวนาเขาก็จะได้ลดการใช้จ่ายอะไรอย่างไปมากมายเยอะแยะเจ้า แล้วก็จากนั้นมาหมู่เฮาก็ ตอนนี้ก็ทำปุ๋ยใช้เองแล้วก็ เฮาก็ทำแก๊สใช้เองเจ้า ขอบคุณเจ้า